กินได้ กินไม่ได้ กินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็เททิ้งไปสิ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการกินได้ก็กิน ทุกวันอาทิตย์เวลา 11 นาฬิกาทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 คุณผู้ชมครับแขกรับเชิญของรายการเราวันนี้นะครับ เธอเป็นลิเกสาวเงินล้านตัวจริงของประเทศไทย ขอต้อนรับจิ้งหรีดขาว
ว่ายังไง อาไงแม่ตัวดีชะเออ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 มาทำลอยหน้าชะเออเงย คุณยิ่งศักดิ์เอยแย่งแฟนฉันชะเออเอยมีลูกด้วยกันสองคนชะเออ เอยแม่คุณอย่า
ไม่ผิดแล้ว ผิดผิดจิ้งหรีด
เอา
เธองานเยอะไปเธอจำบทผิดหรือเปล่า
เอ๊ะ
ให้ร้องชมฉันจะมาว่าฉันไปแย่งผัวใครไม่ใช่สวัสดีคุณผู้ชมก่อนสิสวัสดีครับจิ้งหรีดขาวทำไมเธอเดี๋ยวนี้เธอสวยขึ้นอย่างเงี้ยเหมือนสาว17เลยอ่ะ
เดี๋ยวสวัสดีค่ะ เจ๊ อย่ามาสิอาจา
เธอทำอะไรอ่ะเธอฉีดทุกวันเลยเหรอ
รย์ โอ้โหหนูเนี่ยนะ
ไม่รู้
ตีหน้า ไม่ได้ขนาดนั้นค่ะอาจจะดูแลตัวเองเยอะเพราะว่าหนึ่งงานเยอะ
จ้ะ
สองแล้วก็คือทำหลายอย่างเหลือเกิน ร้องเพลง
ลิเก
ลิเก เรียกว่าลิเกเสร็จแล้วก็ทำร้านเสื้อผ้า
แน่นอน ทำเสื้อผ้าแบบไหนอะ
อย่างนี้ค่ะจะบอกว่าจริงๆแล้วชุดลิเกมีเยอะใช่ปะเล่นลิเกชุดร้องเพลงมันมีเยอะก็เลยเอามาให้เช่ากะว่าจะตั้งร้านเล็กๆที่
อ๋อ
บ้านของจิ้งหรีดขาวชัยนาทคนก็เข้ามาดูมีชุดราตรีไหมชุดแต่งงานไหมชุดเจ้าบ่าวไหมอ้าวเรื่องใหญ่แล้วตอนนี้ครบวงจรเลยต้องลงทุนหนักเหมือนกันค่ะ
เอาทีนี้ โอ้โห ตายแล้วคงใหญ่เท่านาเกลือเลยละสิ
ไม่ถึงขนาดนั้น
เหรอไหนๆจิ้งหรีดเธอก็มารายการของฉันแล้ว
ค่ะ
แล้วก็จิ้งหรีดขาวเนี่ยเธอสวยแล้วก็อนุรักษ์ความเป็นไทยมากฉันชอบความสามารถของเธอดีกว่าเธอไปแบบฝรั่งอะไรแบบเนี้ย
ไม่อะค่ะ
ฉันชอบเธอตรงนี้แหละ
เป็นแบบนี้มานานก็เป็นแบบนี้ไปอะค่ะ
ทีนี้อาจารย์ยิ่งศักดิ์เนี่ยก็มีสูตรน้ำพริกเยอะมากเลยจิ้งหรีดขาวฉันมีสูตรน้ำพริกเยอะมากแต่
แต่ที่มองเห็นนี่น้ำพริก
ไม่แต่ฟังสิฉันอยากได้สูตรแบบชัยนาทนะ
หาอาจารย์จริงๆไม่น่าพึ่งหนูเลยนะจิ้งหรีดขาวทำข้าวไม่เก่ง
ไม่แต่เธอเป็นคนชัยนาทโดยสายเลือดไหม
<laughs> ใส่เลือด
โดยสายเลือดเธอก็ต้องทำเป็นสิเพราะเขาบอกว่าน้ำพริกกะปิอ่ะที่ชัยนาทอ่ะอร่อยมาก
ใช่ใช่ใช่
อุ๊ย
อร่อยอร่อยจริงๆ
เครื่องแกงน้ำพริกเนี่ยไม่มีใครรู้เลยทุกคนอาจจะคิดว่าจังหวัดโน้นจังหวัดนี้แต่ที่ชัยนาท สุดๆ
อาจารย์แต่หนูทำกับข้าวไม่เป็น
ไม่เป็นไรค่ะเพราะถือว่า born to be
<laughs> ค่ะ
เอาละเรามาดูกันว่าน้ำพริกกะปิ
โอ้โห
ของจิ้งหรีดขาวงเทวัน
จะกินได้
หรือว่าเท
ว่าเท ทิ้ง
ทิ้ง
กติกาของเราก็คือ ดารารับเชิญต้องทำอาหารภายใน 10 นาที โดยเลือกใช้วัตถุดิบที่รายการเตรียมไว้ เรามาดูกันครับว่าอาจารย์ยิ่งศักดิ์จะกินได้หรือเททิ้ง
เอาล่ะคุณผู้ชม10 นาทีถัดจากนี้ไปเรามาพิสูจน์กันว่าน้ำพริกกะปิของจิ้งหรีดขาวงเทวันจะกินได้หรือว่าเททิ้งไป
โอ้ย
ลงมือ
ได้ค่ะได้ค่ะ
เร็วๆ10 นาที
อะไรแต่ตอนนี้คะเจอทีเหรอคะ
10 นาที 10 นาทีค่ะ
ก่อนนะ มีช้อนไหมคะ
ช้อนเหรอคะช้อนอยู่นี่ค่ะ
นี่ อย่าว่ากันนะคะหนูทำไม่นั่นนะหนูทำครั้งแรกในชีวิตเลยปกติแล้วหนูชอบทานน้ำพริกกะปิกับมีกะปิแต่ไม่เคยทำอาจารย์อันนี้ใส่ได้เลยไหมเผ็ดไหม
ไม่ว่าไม่ว่า แต่ว่าไม่ได้เป็นคนทำ ใส่ได้เลยตามใจเลย
แล้วอะไรอีกอะน้ำตาลเยอะไปเปล่าหมดเลยเหรอ
ไม่รู้
มันจะเยอะไป
ฉันไม่รู้สูตรชัยนาทเขากินกันยังไง
แต่มันต้องหวานหน่อยใช่ไหมคะ
อ๋อหวานหน่อย
อาจารย์เคยฟังเพลงหนูป่ะถ้าเกิดหนูทำไปแล้วร้องเพลงไปเนี่ยเขาจะว่ามีสามีแก่ไหมคะ
อ๋อไม่เป็นไรหรอกค่ะ
นี่อะไรอ่ะ
เอาแล้วใส่ยังไม่รู้เลยเหรออะไรอะ
ไม่รู้อะอะไรแบบเยอะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อะไรอะ
อาจารย์หนูร้องเพลงนะไหวมาอะอะอะไหวมาโจโจโจกันหน่อยอะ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 ไหวมา เชิญเลยพี่วันนี้เรามา happy เฮฮาปาร์ตี้มาเจาะมาเจาะกันหน่อยนะ เอ้ามาเจาะมาเจาะเจาะกันหน่อยนะเฮ้มาเจาะมาเจาะเจาะกันอะสามชาชึงชึงตะลิติชึงอะชึงชึงตะลิติชึงอะชึงชึงตะลิติชึงโจโจโจ อาจารย์ตายแล้วอาจารย์เดี๋ยวหนูรีบก่อนหนูก่อนอาจารย์เดี๋ยว10 นาทีไม่ได้แล้วโอ้อาจารย์น่ะ
โอ้ ได้ยังคะ
เดี๋ยวอาจารย์
ระวังมือระวังมือ
เดี๋ยว ระวังสิคะหนูว่าต้องเต้นต้องร้องต้องตำด้วยเนี่ย
มันจะได้กินไหมเนี่ย
มันจะได้เรื่องไหมใช่ไหมคะอันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนั้นคืออะไรเธอก็ดูก่อนไหมก่อนเธอจะใส่อ่ะ
มันใส่ได้ทุกอันไหมเนี่ยทำไมเขาเตรียมมาเยอะแยะหมดว้ายตายแล้ว
ไหวมาอะอะอะไหวมาโจโจโจกันหน่อยอะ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 ไหวมา เชิญเลยพี่วันนี้เรามา
เหลือ 5 นาที
อะไรนะ อ้ายใจเย็นๆ
มะนาวมะนาวมะนาว
มาแล้วหน่อย
ฝาเดียวพอไหม
พอแล้วค่ะหนูว่าพอแล้วนะ
เอาเหรอ
เอา
เค็มไหมยัง
ถ้าจะเค็มแล้วอาจารย์ขา
เหรอ เมื่อกี้เธอใส่ไชโป๊ลงไปด้วยนะ
ใส่อ๋อนั่นน่ะสิแล้วทำไมอ่ะหนูก็นึกว่าเขาให้ใส่ด้วยอ่ะหนูไม่รู้อะไรนี่คะอาจจะอร่อยก็ได้อาจารย์จะไปรู้เหรอสูตรหนูใช่ไหมเด็ดอยู่แล้วค่ะ อร่อยนะ อร่อยนะ <laughs> อาจารย์เอามะนาวหน่อยมะนาวหน่อย
เอามะนาวอีกเหรออุ้ยแต่ทำไมมะนาวเยอะจังอ่ะ
อาจจะอร่อยก็ได้ค่ะอาจารย์คะ
โอเคอ่ะมะนาวอีกอ่ะ
นะ พอแล้วพอแล้วนะ
นั่นนะพอนะ
จ้ะจ้ะนี่ จะไปรู้เหรอสูตรของหนูอาจจะโอ้ยสุดยอดก็ได้อาจารย์ขา
อันนี้ไม่ได้ใส่ไปใช่ไหม
ไม่ใส่ไม่ใส่ไม่ใส่
พออันนี้มันจะแยมส้มนะคะ
นั่นน่ะสิแกล้งหนูอ่ะ ได้ ได้แล้ว
ฮะ ใส่ถ้วยนี้ใส่ถ้วยนี้เอาถ้วยนี้เอาดูสวยหน่อย
ได้แล้วได้แล้ว เอาแค่นี้ ระวังตานะคะอาจารย์ขา
ค่ะไหวมาโจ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 โอ้ไหวมาไม่ไหว
ห นูเนี่ยไหวไหม
อ่ะ
อ้าว
โอเคจ้ะ
หนูว่าโอเคแล้วนะหนูใส่นิดหน่อยใส่นิดหน่อย
อุ้ยตาย เอากุ้งแห้งป่นเหรอ
เอานิดหน่อยพอสวยงามสวยงาม
เอาดูอุ้ยตายแล้วมี food stylist นะคะอ้าวจะถือแล้วเอา present แล้ว present แล้ว
นี่เลยค่ะน้ำพริกกะปิของจิ้งหรีดขาวงเทวันแห่งเมืองชัยนาท
ประเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งคุณผู้ชมครับคณะกรรมการจะนั่งชิมและจะบอกว่ามันกินได้หรือว่ามันต้องเททิ้งไป
โอ้ย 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 กินได้ไหมอ่ะ
กลิ่นกะปิแรงแรงนะสูตรชัยนาทบ้านเธอ
อร่อยอาจารย์ถูกต้อง
อ๋อต้องกะปิเยอะๆอย่างนี้เหรอ โอ้โห
อาจารย์ตายแล้ว
กินเลยขาวว่าแม่ว่ามันเค็มเกินอะ
เอออาจารย์ จริงเหรอหนูขอชิมได้ป่ะ
ช่วงอร่อยง่ายได้ใจ สนับสนุนโดยโลโบ
ปกติเป็นคนชอบทานแกงเขียวหวานนะคะ แต่ว่าส่วนผสมในแกงเขียวหวานเนี่ยก็จะเหมือนกันทุกๆร้าน ก็เลยอยากจะถามอาจารย์ยิ่งศักดิ์ว่าจะทำยังไงให้เมนูแกงเขียวหวาน โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์แตกต่างไม่เหมือนใคร และต้องอร่อยด้วยนะคะ
ถ้าคุณมิวอยากทานแกงเขียวหวานที่อร่อยไม่เหมือนใคร ช่วงอร่อยง่ายได้ใจวันนี้ เรามีเมนูแกงเขียวหวานเป็ดย่างกับหน่อไม้ฝรั่งจัดให้คุณมิวเลยค่ะ เริ่มจากใส่น้ำพริกแกงเขียวหวานตราโลโบ ลงผัดในกระทะที่อุ่นน้ำมันจนร้อน ผัดจนมีกลิ่นหอม แบ่งกะทิเป็น2ส่วน ส่วนแรกค่อยๆเติมกะทิสำเร็จรูปลงผัดจนกะทิแตกมันดี เติมกะทิสำเร็จรูปส่วนที่เหลือ รอจนเดือดอีกครั้ง ใส่เนื้อเป็ดย่างลงไป จึงปรุงรสด้วยน้ำปลา น้ำตาลปี๊บ ใส่มะเขือพวง หน่อไม้ฝรั่ง แครอท ใบมะกรูด และพริกขี้หนูสวน พริกชี้ฟ้าสามสีหั่นแฉลบ และใบโหระพา คนให้เข้ากัน รอจนส่วนผสมสุกดี จึงเติมกะทิส่วนที่เหลือจนหมด รอจนเดือดอีกครั้ง จึงยกลง Amazing เลยใช่ไหมล่ะคะคุณมิวกับเมนูแกงเขียวหวานเป็ดย่างกับหน่อไม้ฝรั่ง เพียงแค่มีตัวช่วยในการรังสรรค์ ไม่ว่าเมนูไหนก็อร่อยง่ายได้ใจทุกเมนูค่ะ
โอ้โห เมนูแกงเขียวหวานเป็ดย่างกับหน่อไม้ฝรั่ง น่าสนใจ น่ากินมาก แล้วก็อยากชิมจริงๆนะคะ เดี๋ยวมิวจะขออนุญาตขโมยสูตรอาจารย์ เอาไปลองทำกินที่บ้านนะคะ
กินได้ก็กิน
กินไม่ได้ก็เททิ้งไปสิ
ช่วง Go Delicious สนับสนุนโดยเบทาโกร วันนี้ขอเสนอเมนู ส้มตำไก่ยอพริกไทยดำ เริ่มจากนำไก่ยอพริกไทยดำเบทาโกร หั่นให้บาง ลวกในน้ำเดือด ตักขึ้นพักไว้ จากนั้นโขลกพริกขี้หนูกับกระเทียมให้ละเอียด ใส่ถั่วฝักยาวและถั่วลิสงคั่ว ปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บ น้ำปลา มะนาว คลุกเคล้าให้เข้ากัน ใส่มะละกอ แครอท มะเขือเทศสีดา โขลกพอเข้ากัน ใส่ไก่ยอพริกไทยดำเบทาโกรที่ลวกไว้ เคล้าจนเข้ากัน ตักใส่ถาดเสิร์ฟ โรยหน้าด้วยกุ้งแห้ง ถั่วลิสงอบ และไก่ยอพริกไทยดำเบทาโกรหั่นเต๋า ก็พร้อมรับประทานแล้วค่ะ กับเมนูส้มตำไก่ยอพริกไทยดำ
กินได้ก็กิน
กินไม่ได้ก็เททิ้งไปสิ
เอาล่ะคุณผู้ชมครับได้เวลาแล้วที่เราจะมาดูกันว่าเมนูน้ำพริกกะปิของจิ้งหรีดขาววงเทวันนั้นมันจะกินได้หรือว่า
หรือเท
เททิ้ง
ทิ้งโอ้ <laughs> ไม่อยากให้เทเลย
ไม่เราต้องไม่เทสิเธอมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ล่ะ
เนาะอาจารย์เนาะ สัก50
โอ้ยอย่าเลยเมื่อกี้เธอชิมฉันดูรู้ถ้าเธอบอกว่าอร่อยแต่ฉันแปลกใจทำไมสูตรชัยนาทบ้านเธอ
60 60 ค่ะ
ใส่กะปิเยอะอย่างนั้นล่ะ
จริงๆหนูชอบอะส่วนตัวหนูนะคะ
ต้องกินข้นๆ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อแต่ที่กรุงเทพอะเขาทำกันน้ำใสๆเขาจะได้ขายแล้วกำไรเยอะ
ไม่ อ๋อนั้นขายเนอะหนูถ้าหนูทำแบบเนี้ย
ๆอ๋อเหรอ
จ้ะจ้ะ
อืม
อืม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  เห็นหน้าอาจารย์แล้วหนูก็เซี่ยว
อุ้ยตายพริกเม็ดเบ้อเร่อเขี่ยออกไปก่อน
<laughs> กินได้ไหมอ่ะ
กลิ่นกะปิแรงแรงนะสูตรชัยนาทบ้านเธอ
อืม อร่อยอาจารย์ถูกต้อง
อ๋อต้องกะปิเยอะๆอย่างนี้เหรอโอ้โห
นี่ อาจารย์อาจารย์ตายแล้ว
จิ้งหรีดขาวว่า
เอออาจารย์
แม่ว่ามันเค็มเกินอะ
จริงเหรอหนูขอชิมได้ป่ะไม่ใจหนูนะคิดว่าแหมน้ำพริกกะปิกะปิเท่านี้แหมใส่ไปเหอะอะไรใช่ไหมล่ะ
เออแล้วทำไมตัวเองใส่นิดเดียวล่ะ
ใช่ไหมล่ะ อาจารย์เยอะไปเมื่อกี้ต้องแค่นี้
อ๋อโอ้ตายฉันไม่รู้ฉันจิ้มเยอะไปพอดีพอดีเดี๋ยวถ้าใส่น้อย
อร่อย
อร่อยใช่ไหม
อร่อยอร่อย
อ๋อโอเคโอเค เพราะฉะนั้นน้ำพริกกะปิสูตรของจิ้งหรีดขาววงเทวันกินได
อร่อย ขอบคุณค่ะ
้
ขอบคุณครับ
เอาอย่างนี้
ค่ะ
ในเมื่อเธออุตส่าห์ตั้งใจทำให้เรากินแล้วก็อร่อยอร่อย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย อันนี้เอาอยากรู้จริงจริงๆมันต้องตำยังไงก่อน
ถูกต้องแล้วล่ะใส่กะปิ
อ่ะ
ขอโทษการใส่กระเทียมกับพริกขี้หนูไปก่อน
ก่อนใช่ไหมคะ
ใช่เสร็จแล้วก็ใส่กะปิ
อ่ะ
ถ้าหากอยากให้มันรสหวานนำเราก็ต้องใส่น้ำตาลลงไปก่อน
อ่ะ เอาเหรอคะ
การใส่น้ำตาลลงไปก่อนเดี๋ยวจะทำให้น้ำพริกกะปิของมันเนี่ยออกมาดูเงาเงา แต่สีของพริกขี้หนู
อ๋อ ค่ะ
เขียวแดงมันจะช้ำๆแต่ถ้าอยากให้สูตรที่มีพริกแล่นใบแล้วสีเขียวๆแดงๆชัดๆต้องลงมะนาวก่อนน้ำตาล
อืม ค่ะ ค่ะ โอเคเลย
แล้วเขาก็ใส่กุ้งแห้งป่นไปนิดนึงลงไปโขลกแล้วส่วนหนึ่งก็โรยหน้าอย่างนี้ถูกต้อง
เอาแล้วหนู แสดงว่าหนูใส่ผิดใช่ไหมเนี่ย
แต่กะปิเนี่ยต้องไม่เยอะมากแล้วนี่น้ำพริกกะปิบางสูตรนะ นี่แบบสูตรแบบกระซิบนะไปแอบดูเข้ามาเขาคั้นส้มเขียวหวาน
อืม
เอาน้ำส้มเขียวหวานเนี่ยใส่ลงไปด้วยอุ้ยน้ำมันจะใสขึ้นมาหน่อยหนึ่งแต่มันอร่อยมากจิ้งหรีดขาวอร่อยมาก
อ๋อที่มันเป็นน้ำน้ำนี่ไม่ได้ใส่น้ำอุ่นไม่ใช่ใช่ไหมคะ
คนอื่นเขาก็ใส่น้ำเปล่ากันที่เขาขายแล้วก็เติมผงชูรส
อ๋อ
แต่สูตรโบราณน่ะก็ต้องส้มเขียวหวาน
ค่ะ ส้มเขียวหวานบีบไปแทนน้ำ
ถูกต้อง
มันคงแซ่บเนาะมันคงจะอร่อยแน่ๆเลย
มันคงหอมอร่อยพอมันได้กลิ่นเปรี้ยวๆนะน้ำลายไหลมันกินอร่อยมาก
ใช่ใช่
เอาอย่างนี้ละกันประเดี๋ยวช่วงหน้าคุณผู้ชมไหนๆจิ้งหรีดขาวเขาอุตส่าห์มาเยี่ยมแล้วมาร้องลิเกให้ฟังตั้งแต่ต้นรายการ
ค่ะ <laughs>
ช่วงหน้าอาจารย์ยิ่งศักดิ์จะมีเมนูเด็ด
ค่ะ
ฝากจิ้งหรีดขาววงเทวันกลับไปทำกินที่ชัยนาทติดตามชมนะครับ
ค่ะว่ายังไงเออไงแม่ตัวดีจ้ะเอออ้าวทำไมอาจารย์หนูจะเล่นลิเกดู ท่านผู้ชม <laughs> อยากจะบอกว่า อาจารย์
กลิ่นมันสมุนไพร
พูดถึงนะ ถ้าเป็นไข้นะเข้าครัวหายเลยเมื่อสักครู่นะอ๋อเจย รายการนี้ชื่อรายการอะไรนะเอ๊ะกินได้ไหม
ไม่เป็นไรนะฉันเป็นคนแฟร์ๆนะ
ช่วงอร่อยคู่ครัวสนับสนุนโดยเครื่องครัวสแตนเลสตราหัวม้าลาย ช่วงอร่อยคู่ครัววันนี้ เรามีเมนูทุเรียนแสนอร่อยไม่เหมือนใครมาฝากกัน กับเมนูสังขยาทุเรียนกับขนมปังปิ้งค่ะ เริ่มจากนำกะทิสำเร็จรูป ผสมกับนมข้นจืด น้ำตาลปี๊บ เกลือป่น แป้งข้าวโพด แป้งสาลีทำเค้ก และสีผสมอาหาร คนผสมจนเข้ากันดี เทส่วนผสมลงในหม้อตุ๋นสแตนเลสตราหัวม้าลาย รุ่นคลาสสิกที่ผลิตจากสแตนเลสคุณภาพสูงทำให้ปลอดภัย ไม่ทำปฏิกิริยากับอาหาร และไร้สารปนเปื้อน นำขึ้นตั้งไฟปานกลาง คนผสมด้วยตะกร้อมือจนส่วนผสมสุกข้น จึงเติมเนยสดชนิดเค็มลงไป ตามด้วยเนื้อทุเรียน และคนผสมต่อจนเข้ากันจึงยกลง ต่อไปเราก็ทำขนมปังปิ้งกันค่ะ โดยทาเนยสดลงบนแผ่นขนมปัง จากนั้นนำขึ้นปิ้งบนกระทะนอนสติ๊กจนสุกเหลืองทั้งสองด้าน จัดเสิร์ฟคู่กับสังขยาทุเรียน รับรองว่าเมนูสังขยาทุเรียนกับขนมปังปิ้ง จะทำให้คุณผู้ชมอร่อยจนลืมอ้วนกันเลยละค่ะ
กินได้ก็กิน
กินไม่ได้ก็เททิ้งไปสิ
ช่วงอร่อยนุ่มชุ่มฉ่ำรสชาติ สนับสนุนโดยซอสวิกกี้ วันนี้เรามาทำเมนูหมี่กรอบซอสส้มกันค่ะ โดยเริ่มจากพรมน้ำส้มสายชูบนเส้นหมี่แห้งให้ทั่ว จากนั้นนำลงทอดในน้ำมันพืชที่อุ่นจนร้อน จนเส้นหมี่ฟูกรอบ จึงตักขึ้นพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมัน ขั้นตอนต่อไปเราจะไปทำซอสส้มแสนอร่อยกันค่ะ เริ่มจากใส่หอมแดงลงผัดจนหอมเพิ่มความอร่อยกลมกล่อมด้วยซอสส้มตราแจสซี่ ที่ไม่ว่าจะทำเป็นน้ำจิ้ม หรือจะนำไปปรุงรสอาหารก็อร่อยไม่แพ้กัน ตามด้วยน้ำตาลทรายและเกลือป่น ผัดให้เข้ากันจนเดือดและงวดดี ใส่เส้นหมี่ที่ทอดเตรียมไว้ลงคลุกเคล้า ใส่เนื้อหมูหั่นเต๋าทอด เนื้อไก่หั่นเต๋าทอด และเนื้อกุ้งปอกเปลือกหั่นเป็นชิ้นทอด เต้าหู้หั่นเต๋าทอด คลุกเคล้ากับหมี่กรอบจนเข้ากันดีเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะหมี่กรอบซอสส้ม เมนูอร่อยง่ายๆที่ทำทานได้ทั้งครอบครัวเลยนะคะ
กินได้ก็กิน
กินไม่ได้ก็เททิ้งไปสิ
เอาละครับมาถึงตอนที่เราจะทำกับข้าวให้จิ้งหรีดขาวรับประทานแล้ว
ค่ะ
วันนี้อาจารย์ยิ่งศักดิ์เตรียมเมนูที่อาจารย์ยิ่งศักดิ์มั่นใจว่าเหมาะกับจิ้งหรีดขาวมากเพราะฉันรู้เธอชอบอะไรที่มีความเป็นไทยๆฉันจะทำข้าวผัดปูเค็มสมุนไพรให้เธอรับประทาน
คือ อะไรคะ นึกอยู่ว่าไม่น่าจะเคยกินนะคะอาจารย์คะน่าจะเป็นที่นี่ที่แรกท้องจะเสียไหมคะ
ใช่ เอ้า
<laughs> เดี๋ยวล้อเล่น
ระดับไหนคะ
ล้อเล่นค่ะ
โอเคงั้นเราก็คงเริ่มต้นกันไปเลยนะ
ได้เลยค่ะอาจารย์
โอเคเวลาจะผัดอาจารย์ก็จะใช้วันนี้เป็น Nutriben Cooking Oil ขวดืนี้
อ ม อันนี้ดียังไงคะ
ก็ได้ทั้งทอดทั้งผัดในขวดเดียวเลยอาจารย์ก็ใส่ลงไปหน่อยหนึ่ง
อ๋อ มีขวดหนึ่งทำได้หมดเลยเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่ข้าวผัดเราก็จะไม่ใส่น้ำมันเยอะเอาล่ะเราต้องรอให้กระทะเนี่ยร้อนทำข้าวผัดเนี่ยมันจะต้องกระทะร้อนๆช่วยฉันผัดนะ
ได้ค่ะ
ตอนนี้เราจะใส่ไข่ไก่ลงไปวันนี้ใช้ไข่ไก่ดรเฮน1 ฟอง
ว้าว
เสร็จแล้วเราก็ใช้กระเทียมสับนะคะ
กระเทียมสับมาเลยค่ะ
ใส่กระเทียมสับลงไปตรงไข่ไก่
อุ้ยให้ตรงเลยเหรอคะ
อย่างนี้นะคะ
ค่ะ
ตีไข่ไก่ให้แตกสิยีแตก
ยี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 
แล้วก็ยีเลย
ยีเลยนะ
ยีเลยนี่ไง
นี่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 
เพราะฉะนั้นไข่ทุกชิ้นที่มันแตกออกไปจะมีเนื้อกระเทียมซุก
อ๋อ
มันจะมีกลิ่นไข่หอมกระเทียมอยู่ในนั้นด้วย
เออค่ะหนูอยากรู้เนี่ยปูมันต้องทำยังไงก่อนต้องสดไหม
ก็ เด็ดเล็บออกใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ใช่ใช่
เสร็จแล้วก็จัดการแกะกระดองค่ะ
ตรงนี้ใช่ไหมคะอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่นั่นแหละ
นี่โอเค
แล้วก็ผัดไป
ผัดไป
ผัดแน่ใจว่าต้องทำให้ปูเค็มสุกก่อนเนี่ยพอปูโดนน้ำมันพอมันร้อนจะเปลี่ยนเป็นสีส้ม
ถูกต้องเลยค่ะ
เออเห็นไหม
หอมแล้วอาจารย์ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็จะมั่นใจได้ว่าลูกหลานของเราได้กินปูเค็มที่ปลอดภัย เพราะความร้อนมันจะทำให้อย่างน้อยพยาธิใบไม้พวกนี้มันหายไป
ใช่ค่ะมันหอมอ่ะ
พอมันเป็นแบบนี้เสร็จใช่ไหม
ค่ะ
เราก็จะเริ่มใส่ข้าวลงไป
ค่ะค่ะ
อันนี้ทำเยอะหน่อยนะเผื่อจิ้งหรีดขาวเอาใส่กล่องกลับบ้าน
นี่ <laughs> โอ้ยหนูทานที่นี่ก็3จานแล้วอาจารย์ค่ะ
เอาหรอคะเอาผัดไปน่ากินเนาะ
<laughs> อุ้ยน่ากินจังเลยอ่ะ
ทีนี้เราก็จะเริ่มใส่ความเป็นสมุนไพรขอโทษนะเธอกินเผ็ดใช่ไหม
อ่า เผ็ดได้ค่ะ
โอ้โหใส่ไปเลยค่ะพริกขี้หนูใส่ไปเลยนี่ต้องอย่างนี้
ว้าวโอ้โห แล้วก็สีสันก็สวยด้วยนะคะอาจารย์
เห็นไหมพอเราใส่พริกกลิ่นพริกมันจะออก
อือหือ
มันจะทำให้แบบรสชาติน่ากิน
อุ้ยหอมหอมข้าวขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งเลยค่ะจากหอมปูหอม่ไข่แล้วนะคะตอนนี้มีกลิ่นข้าวขึ้นมาแล้วค่ะ
ใช นี่หอมข้าว ใบมะกรูดเราก็ฉีกฉีกอันนี้เป็นตะไคร้ซอย
อุ้ยอาจารย์ ซอยโอ้โห
อันนี้คือ
<coughs> อาจารย์
ขิงซอย
ค่ะ ท่านผู้ชม <coughs> อยากจะบอกว่า อาจารย์
นี่ก็คือใส่ซอสหอยนางรมไปนิดหนึ่ง
โอเค
เริ่มแล้วนะเครื่องปรุง
โอ้ย โอ้ยน้ำตาน้ำเติม
น้ำตาลทรายหน่อยๆ
หน่อยๆใช่ไหมคะปรุงรสน้ำตาลหน่อย
หน่อยๆหน่อยหน่อยหน่อย พริกไทยป่นใส่ไปเลย
ใส่ไปเลยค่ะโอ้โหอาจารย์คะหนูไม่รู้ว่ากลิ่นอะไรมันหอมอะไรบ้างเลยตอนนี้มันหอมจริง
น้ำปลา
อาจารย์ อาจารย์
เอาผัดไป ใส่
ใส่อะไรคะ
หอมแดง
อีกนะคะนี่มันไม่ครบต้องครบนะคะมีหอมแดงด้วย
ใส่ค่ะ กระเทียมเจียว
เตรียมเจียวด้วยมา ท่านผู้ชมบอกเลยค่ะเนี่ยมัน
หอมแล้วก็หอมแดงเจียว
สุขภาพจริงๆนะคะสุขภาพจริงๆเพราะว่าใส่เครื่องสมุนไพรครบมากๆเลยค่ะตอนนี้ คือจานนี้ทานไปนะประโยชน์เยอะจริงๆเชื่อเลย
ทีนี้ข้าวมันผัดไปอาจจะแห้งๆก่อนยกขึ้น
ค่ะ ใส่อะไรคะน่ะอะไรคะ
น้ำเปล่าเอาผัดเลย
ใครเอ่ยถึงฉัน มีความสุขมาก
ข้าวมันจะนุ่มเลยเห็นไหม
ใช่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 
อ้าวโอเคฉันปิดเตาแล้ว
เอาเลยค่ะอาจารย์ค่ะ ตากล้องเป็นอะไรกันคะ อาการเดียวกันคือหอมค่ะ
นี่
ความหอมมันเตะจมูก
ใช่แล้วดูความน่ารับประทานของมันสินี่
นี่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 ดู โอ้ มันเป็นเมนูที่หนูไม่เคยเห็นนะอาจารย์
อาจิ้งหรีดขาวเธอบีบมะนาวใส่สิ
เยอะไหมอาจารย์เยอะไหม
แล้วแต่เธอเปรี้ยวๆนิดๆโอเคค่ะ
นิดๆเนาะกำลังดีเนาะพอแล้วค่ะ
ถ้าหากรับประทานกับไข่ต้มด้วยก็ได้ถ้าชอบ
ค่ะ
แต่ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้อง
ได้ทานได้ค่ะ
เอาสิฉันก็ให้ไข่ต้มเธอสักครึ่งฟอง
ครึ่งเองเหรอคะ
โอ้โหเธอจะกินครึ่งฟองเหรอ
<laughs> หนูล้อเล่น
บีบมะนาวแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เธอลองชิมสินะเธอเกิดมาไม่เคยเจอข้าวผัดปูเค็มเหรอ
ได้ ไม่เคยค่ะแต่เคยเจอแต่ปลาเค็มไงฮะ อือหือ รายการนี้ชื่อรายการอะไรนะเอ๊ะกินได้ไหม
ไม่เป็นไรนะฉันเป็นคนแฟร์ๆนะถ้าเธอจะทิ้งฉันก็ไม่ว่าอะไรเพราะว่าฉันก็ไม่ได้หมายความว่าฉันต้องทำอร่อยทุกจาน
<laughs> อาจารย์หนูกำลังจะบอกว่าอร่อยมาก
พูดจริงเหรอ
เอ้ามันต้องกลืนลงไปก่อนสิคะไม่ใช่ตักเข้าไปอร่อยมากมันก็ไม่ใช่นะคะอาจารย์ค่ะ
อ๋อ เออฉันก็ไม่เคยทำตัวแบบนั้น
เนาะ เนาะมันต้องแบบ
แต่เธอยังไม่กินปูเค็มเลย
เดี๋ยวดิ
ปูเค็มที่ฉันเอาไปคั่วจนกระทั่งมันเหลืองมันหอมแล้วอะ
อร่อยอ่ะอาจารย์
เออเธอลองเคี้ยวๆแล้วคายออกมาไม่ว่ากัน
พอเคี้ยวข้าวแล้วก็เนี่ยเคี้ยวขาปูอ่ะ
อ้าวเมื่อกี้เธอเอาขาปูกินเข้าไปแล้วเหรอเฮ้ยเขาต้องคายออกไม่ใช่เหรอ
ใช่ ไม่คายอ่ะ
เอาเธอกินได้เหรอ
กินได้อ่ะ
อุ้ยตายแสดงว่ามันเอาทอดจนกระทั่งมันเริ่มกรอบๆแล้วมันเคี้ยวเป็นแคลเซียมไปเลย
มันไม่แข็งเลยค่ะพอเคี้ยวกับข้าวมันรวมกันอร่อยมาก
เอาเหรอ
ค่ะ
ที่ได้มารายการเราวันนี้สนุกไหมอะ
มาก
เหรอ
มากมากหนูมากับอาจารย์ยิ่งศักดิ์นะหนูไม่เคยผิดหวัง
สนุกใช่ไหมคะ
เพราะว่า 1สนุก2อาหารก็อร่อยไม่เคยผิดหวังเลยรายการนี้ชื่อรายการอะไรกินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ทิ้งแต่หนูไม่ทิ้งค่ะหนูกินค่ะ
ชื่นใจจังเลยวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะจิ้งหรีดขาวที่โทรให้เกียรติมาร่วมรายการของเราอย่าลืมดูนะ
หนูยินดีมากกว่า อาจารย์ให้เกียรติหนู
ดูรายการของเราตลอดนะคะ
แต่ พี่ๆน้องๆที่ให้เกียรติหนูด้วยวันนี้ต้องบอกว่าอร่อยด้วยสนุกด้วยถ้าใครไม่ดูนะโอ๊ยไม่ได้สูตรนี้
ใช่ไหมอันนี้สูตรนี้ยกให้เป็นของจิ้งหรีดขาววงเทวัน
แล้วอย่าลืมสูตรน้ำพริกกะปิของจิ้งหรีดขาวนะ
โอ้ใช่ใช่อย่าลืมสูตรน้ำพริกกะปิของเขาด้วยอู้มันอร่อยอร่อยโอเคไหมช่วยกันเรียบร้อยแล้วนะครับแป๊ะค่ะอย่าลืมนะครับติดตามชมรายการกินได้ก็กินนะครับทุกวันอาทิตย์ 11 โมงนะครับทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 วันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้จิ้งหรีดขาววงเทวันได้มาทำอาหารให้อาจารย์ยิ่งศักดิ์ทานรู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะเพราะว่าส่วนตัวจริงๆไม่ค่อยเข้าครัวเท่าไหร่แต่วันนี้ได้มีโอกาสมาทำน้ำพริกกะปิซึ่งจริงๆมันน่าจะง่ายนะแต่จิ้งหรีดขาวบอกเลยว่ายากเหมือนกันค่ะข้าวผัดปูเค็มของอาจารย์ยิ่งศักดิ์ต้องบอกเลยว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตนะคะที่ทานมันอร่อยมากเลยแล้ววิธีการทำก็ทำไม่ยากเลยค่ะมันเป็นอะไรที่แบบว่าทานง่ายแล้วยิ่งทานเข้าไปมันอร่อยมากๆปูไม่น่าเชื่อว่าปูเค็มพอทานเป็นข้าวผัดเนี่ยมันเข้ากันได้ดีมากๆอร่อยจริงๆค่ะฝีมือสุดยอด
ค่ะ
เมนู
ต้มโคล้งโก้งโค้งแซ่บนะคะ
ค่ะค่ะเชิญ
มันต้องใส่ปลากรอบนะคะถึงจะเป็นต้มโคล้งปลากรอบค่ะ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
เวลาอาจารย์เขาบอกว่านักเรียนทำรายงานต้องมีรูปประกอบด้วย
รูปประกอบ
ใช่ทุกคนที่เรียนที่สถาบันของอาจารย์ต้องถ่ายรูปนี้ไปใส่ในรายงานเพราะว่าจะได้เป็นรูปประกอบ ทานโทษนะคะอาจารย์อันนี้คือกิน
แม่เกิดมาแม่ไม่เคยกิน